คำว่าหนังรีเมคแค่ได้ยินคำนี้เนี่ยคอหนังอย่างเรายิ่งยุคนี้เนี่ยโอ้โหโคตรเอียนนะครับ AR อะไรก็ภาคต่อ AR อะไรก็รีเมคแถมไหนจะเสี่ยงที่จะโดนเปรียบเทียบกับของเก่าที่ขึ้นหิ้งเป็นตำนานไปแล้ว ไหนจะความกลัวว่ามันจะทำลายความทรงจำดีๆ ที่เรามีกับต้นฉบับอีก แต่ ท่ามกลางหนังรีเมคที่ถูกสร้างออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีเพชรซ่อนอยู่ หนังที่กล้าท้าทายตำนานและทำออกมาได้ดีเยี่ยมจนบางคนเนี่ย เรียกได้ว่าทัดเทียมต้นฉบับหรือแม้แต่บางเรื่องนั้นดีกว่าต้นฉบับอีก วันนี้ ผมได้รวมมาให้แล้วนะครับกับ list ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองคุณไปเลย นี่คือ10อันดับหนังรีเมคที่ทำได้เทียบเท่าหรือดีกว่าต้นฉบับอีกนะครับ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะและกด Subscribe นะครับเอาละเรามาเข้าเรื่องกันกับอันดับที่ 10 A Star Is Born ปี 2018 ใช่แล้วเรื่องราวของดาวรุ่งที่พบรักกับศิลปินรุ่นใหญ่ผู้โรยลาเพราะนี้เนี่ยถูกรีเมคมาแล้ว3รอบด้วยกันนะครับตั้งแต่เวอร์ชัน1937 เวอร์ชัน musical สุดคลาสสิกของจูดี้การแลนด์ปี 1954 ไปจนถึงเวอร์ชัน rocker ของบาร์บาร่าสไตรแซนในปี 1976 คือแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็ถือว่าดีกรีตำนานทั้งนั้นนะครับ และการจีบมันทำเป็นครั้งที่4เนี่ยโอ้โหคือแบบหลายรอบแล้วอะ โอกาสที่โดนเปรียบเทียบนั้นสูงมากแถมโดนเปรียบเทียบ3รอบอะ แต่เวอร์ชัน2018 ที่กำกับและแสดงนำโดยแบรดลีย์คูเปอร์คู่กับเลดี้กาก้านั้นกลับทำให้สิ่งที่เหลือเชื่อนะครับพวกเขานั้นสร้างเวทมนต์ขึ้นมาใหม่ หัวใจสำคัญที่ทำให้เวอร์ชันนี้ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นคือเคมีนะครับ เคมีระหว่างแบรดลีย์คูเปอร์กับเลดี้กาก้าเนี่ยมันสมจริงมากทรงพลังและจับใจคนดูได้อย่างอยู่หมัด คือเราเชื่อจริงว่าพวกเขาเนี่ยรักกันและเจ็บปวดไปพร้อมๆกับพวกเขา อันที่ขาดไม่ได้เลยคือเพลงนะครับเพลงอย่าง Shallow มันไม่ใช่แค่เพลงเพราะๆในหนังกลายเป็นเพลงฮิตระดับโลกที่ส่งให้หนังเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมไปเลยนะครับแถมได้ออสการ์ด้วยสุดท้ายแล้ว A Star Is Born เวอร์ชันนี้จึงไม่ใช่การรีเมคแต่มันคือการเกิดใหม่ของตำนานที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยต้องจดจำไปอีกนานเลยนะครับ 3:10 to Yuma คราวนี้จะพาทุกคน ไปดินแดนตะวันตกอันโหดร้ายกับหนังคาวบอยสุดเดือดที่รีเมคออกมาได้อย่างเข้มข้นถึงใจ 3:10 to Yuma ปี 2007 คือหนังต้นฉบับปี 1957 เนี่ยก็ถือเป็นหนังคาวบอยแบบคลาสสิกนะครับ มันมีเรื่องที่ง่ายๆเรื่องราวของชาวไร่จนๆที่อาสาสมัครคุมตัวโจรตัวเอไปขึ้นรถไฟเพื่อส่งไปเข้าคุกแลกกับเงินรางวัล แต่พอมาถึงเวอร์ชันรีเมคปี 2007 ของผู้กำกับเจมส์แมงโกลที่กำกับโลแกนกับฟอร์ดวีเฟอร์รารี่คนนั้นแหละ เขาไม่ได้แค่ทำหนังใหม่เท่านั้น แต่เขาอัดฉีดความดิบเถื่อนและความเดือดเข้าไปแบบเต็มพิกัด จุดที่ทำให้เวอร์ชันนี้เนี่ยดีกว่าในสายตาใครหลายคนเนี่ยคือการเชือดเฉือนกันทางการแสดงของนักแสดงนำนะครับคริสเตียนเบลในบทแดนอีแวนส์ชาวไร่ผู้สิ้นหวังที่ต้องการพิสูจน์ตนเอง กับรัสเซลโครว์ในบทเบนเวดจอมโจรที่มีเสน่ห์อันตรายและฉลาดเป็นกรด สองคนนี้เนี่ยก็เหมือนยินกับหยางที่ปะทะกันตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ หนังเวอร์ชันใหม่นี้มันยกระดับความตึงเครียดขึ้นไปขั้นหนึ่ง มัน ไม่ใช่การคุมตัวนักโทษ แต่มันคือสงครามจิตวิทยา คือการต่อสู้ทางความคิดระหว่างชายสองคนที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่ก็เริ่มที่จะเคารพซึ่งกันและกัน บวกกับฉากแอคชั่นที่ดุเดือดและสมจริงกว่าเดิม ทำให้ 3:10 to Yuma เวอร์ชันนี้เป็นการรีเมคที่ทั้งเคารพ และยกระดับหนังขึ้นไปอีกขั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ It ปี 2017 ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องเคยฝันร้ายกับตัวละครตัวนี้แน่นอน สำหรับเด็กยุค 90 มินิซีรีส์เรื่อง It ปี 1990 คือฝันร้ายที่สมบูรณ์แบบ ทิมเคอร์รี่ในบทเพนนีไวส์หรือตัวตลกปีศาจได้สร้างภาพจำที่น่ากลัวฝังหัวพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ แค่เห็นลูกโป่งสีแดงลอยออกมาก็ขนลุกกันแล้ว การจะรีเมคสิ่งที่ไม่ iconic ขนาดนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นงานที่ยากและกดดันมากๆ จะทำยังไงให้คนดูรุ่นใหม่กลัวได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม และผู้กำกับแอนดี้ มูชิเลสตี้ถ้ามีขออภัยนะครับนามสกุลเขาเรียกยากมาก ก็ให้คำตอบเราในปี 2017 ด้วยการยกระดับความสยองขวัญขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว อย่างแรกเลยคือ production ที่จัดเต็มแบบหนังใหญ่ มันทำให้โลกของ It นั้นดูสมจริงและน่ากลัวขึ้นมาก การออกแบบปีศาจในร่างต่างๆทำได้สร้างสรรค์และน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุด Pennywise เวอร์ชันใหม่นี้ที่แสดงโดยบิลสกาสการ์ด เขาไม่ได้มาแค่เพื่อทำให้เรากลัว แต่เขาทำให้เราหลอนด้วยการแสดงที่คาดเดาไม่ได้ เดี๋ยวก็ดูไร้เดียงสา เดี๋ยวก็บ้าคลั่ง มันคือความสยองที่มาพร้อม กับความไม่ไว้วางใจ และอีกอย่างที่เวอร์ชันนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆ คือเคมีของแก๊งเด็ก Loser Club ที่ทำให้เราเนี่ยทั้งรักทั้งเอาใจช่วยพวกเขาไปตลอดทั้งเรื่อง ทำให้หนังเนี่ยไม่ได้มีแค่ความน่ากลัว แต่มีหัวใจของมิตรภาพที่แข็งแกร่งอีกด้วย It จะเป็นการรีเมคที่ไม่ได้แค่ทำให้เรากลัว แต่มาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับหนังสยองขวัญยุคใหม่ไปเลยนะครับ Ocean's Eleven ปี 2001 นี่คือหนังที่ตั้งคำถามกับเราว่า คุณจะรีเมคความเท่ยังไง และจะทำยังไงให้หนังที่เคย cool สุดๆในอดีต กลับมา cool ได้อีกครั้งในยุคสมัยใหม่ ใช่แล้ว ต้นฉบับปี1960เนี่ยมันคือหนังรวมดาวของจริงในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นำโดยแฟรงค์ซินาตรากับผองเพื่อนแก๊ง The Rat Pack มันคือหนังที่ขายความ cool ความมีเสน่ห์ของนักแสดงหลักเลยก็ว่าได้ แต่พอเวลาผ่านไปความ cool ในวันนั้นเนี่ยก็อาจดูเชยไปแล้วสำหรับคนดูยุค 2000 แต่ผู้กำกับสตีเวนโซเดเบิร์กก็เข้ามานะครับ เขาไม่ได้แค่รีเมคแต่เขายกเครื่องความเท่ใหม่ทั้งหมด อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ นักแสดงระดับ All Star นะครับที่ขนกันมาแบบไม่เกรงใจใครจอร์จคลูนี่แบรดพิตต์แมตต์เดมอนจูเลียโรเบิร์ตส์แค่เห็นชื่อเนี่ยโอ้โหก็อยากดูเลยนะครับ และเคมีของพวกเขานั้นก็ลงตัวแบบสุดๆบทสนทนาที่คมคายการรับส่งมุกที่ลื่นไหล มันทำให้เรานั้นเพลิน ไปกับการดูพวกเขาวางแผนกันปล้น และที่สำคัญก็คือสไตล์นั่นเอง การกำกับของโซเดนเบิร์กนั้นทั้งการตัดต่อที่ฉับไวแบบมีชั้นเชิง การใช้เพลงประกอบที่เก๋ไก๋ และบรรยากาศที่ดูสนุกสนานแต่ก็ฉลาดหลักแหลมมันเปลี่ยนหนังปล้นธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นภาพยนตร์ที่มีสไตล์จัดจ้านจนกลายเป็นภาพจำ Ocean's Eleven เวอร์ชันนี้ได้เปลี่ยนหนังที่เคยดีในยุคของมันให้กลายเป็นหนังปล้นสุดสนุกและมีสไตล์ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไปเลยนะครับ True Grit นี่คือหนังที่ก็ต้องบอกเลยว่าต้องใช้กึ๋นอย่างแท้จริงที่จะกล้ารีเมคเพราะเวอร์ชันต้นฉบับนั้นมันไม่ได้แค่ดีเท่านั้นแต่มันยังส่งให้นักแสดงนำคว้ารางวัลออสการ์ด้วย ใช่แล้ว True Grit ต้นฉบับ1969เนี่ยคือหนังที่ทำให้ตำนานอย่างจอห์นเวนเนี่ยคว้าออสการ์ ตัวเดียวในชีวิตของเขา จากบทลูสเตอร์คอกเบิร์น นายอำเภอตาเดียวขี้เมาสุดเก๋าการจะมารับช่วงต่อจากบทของเขาถือเป็นความกดดันมหาศาลมากจริงๆต้นฉบับเนี่ยมันก็ไม่ใช่หนังที่ดีอะไรมากแถมจอห์นเวนที่ได้ออสการ์เนี่ยก็เพราะว่าเหมือนเป็นออสการ์แบบยังไงเขาได้หนังมาเยอะก็เลยเหมือนแบบให้แล้วนี้แล้วกันทั้งที่บทบาทดีสุดของเขาเนี่ยน่าจะมาจากเรื่อง The Searcher ซะมากกว่านะครับแถมตัวจอห์นเวนเองเนี่ยก็ไม่ชอบหนัง True Grit เท่าไหร่ด้วย และแน่นอน คนที่มากำกับเวอร์ชันรีเมคนั้นคือ2พี่น้องผู้กำกับอัจฉริยะ Coen Brothers โจและอีธานโคเอน ก็ตัดสินใจสร้างมันขึ้นมาใหม่ในปี 2010 แต่พวกเขามีวิธีที่ฉลาดกว่านั้นนะครับ พี่น้องโคเอนไม่ได้รีเมคหนังแต่พวกเขาดัดแปลงนิยายต้นฉบับโดยตรงเพราะว่าตัวหนังต้นฉบับเนี่ยมันไม่ได้เหมือนนิยายขนาดนั้น ทำให้เวอร์ชันหนังเวอร์ชันใหม่เนี่ยมีโทนที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ผลลัพธ์ที่ได้ True Grit ที่มีความดิบมืดมนและสมจริงกว่าเวอร์ชันหนังเก่ามาก มันไม่ได้เป็นหนังคาวบอยฮีโร่แบบจอห์นเวย์สไตล์แต่เป็นเรื่องราวการเดินทางที่โหดร้ายและอันตรายของจริง เจฟ บริดเจส ก็มอบการแสดงที่ยอดเยี่ยมในบทลูสเตอร์คอกเบิร์นที่ดูเป็นชายแก่ขี้เมาจริงๆไม่ใช่พระเอกหนัง แต่หัวใจแท้จริงที่ทำให้หนังเวอร์ชันนี้ยอดเยี่ยมกว่า คือตัวละครแมทเทิลลอสที่แสดงโดยดาวรุ่งตอนนั้นอย่างฮาร์ลีย์ สเตนฟิลด์นะครับ เวอร์ชันนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับตัวละครแมทธิวลอสในฐานะตัวเอกของเรื่องอย่างแท้จริง เธอเป็นเด็กสาวที่ฉลาด ดื้อรั้น และมีความมุ่งมั่นเกินวัย การแสดงของไฮลี่เนี่ยคือการแจ้งเกิดที่สมบูรณ์แบบ และทำให้เราเชื่อตัวละครยิ่งสุดใจจนส่งผลให้เธอเนี่ยชิงออสการ์ด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละคนเนี่ยจึงยกให้ True Grit เวอร์ชันนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบกว่า และตรงตามเจตนาของนิยายต้นฉบับมากกว่าด้วย The Departed นี่คือหนังที่ค่อนข้างเสียงแตกพอสมควร เพราะบางคนเนี่ยก็ชอบ original มาก และโคตรเกลียดเวอร์ชันรีเมคเลยนะครับ ในขณะที่บางคนเนี่ยเอ้ยเวอร์ชันรีเมคเนี่ยมันก็ดีแบบของมาร์ติน สกอร์เซซี่เนาะ เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยคือการหยิบเอาสุดยอดผลงานจากฝั่งเอเชีย มาดัดแปลงให้กลายเป็น masterpiece ในบริบทของฮอลลีวูด The Departed ผมเชื่อว่าคอหนังชาวไทยเนี่ยน่าจะรู้จัก Infernal Affairs นะครับ หรือ 2 คน 2 คม มันคือหนังตำรวจฮ่องกงที่สมบูรณ์แบบพล็อตเรื่องราวตำรวจที่แฝงตัวในแก๊งโจร กับโจรที่แฝงตัวในกรมตำรวจ มาทั้งลุ้นระทึก เข้มข้น และหักมุมจนกลายเป็นตำนาน การจะรีเมคหนังที่perfect ขนาดนี้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทำให้ดีกว่า แต่แล้วผู้กำกับระดับปรมาจารย์อย่างมาร์ติน สกอร์เซซีก็รับคำท้านี้นะครับ สกอร์เซซีไม่เล่นพยายามจะเลียนแบบ Infernal Affairs แต่เขาดึงเอาแก่นเรื่องมาและสร้างมันขึ้นมาใหม่ ในโลกเขาเอง จากฮ่องกงขยายเรื่องราวมาสู่เมืองบอสตัน จากแก๊งมาเฟียจีน กลายเป็นมาเฟียไอริชที่โหดเหี้ยมและปากจัด สิ่งที่ทำให้ The Departed เนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองคือบทสนทนานะครับ ที่คมคายและดิบเถื่อนสไตล์สกอร์เซซีและที่ขาดไม่ได้เลยคือ การแสดงระดับพระกาฬมากลีโอนาร์โด ดิแคปริโอในบทตำรวจสายลับที่มีชีวิตแขวนบนเส้นด้าย แมตต์เดมอนในบทหนอนบดไส้ที่ไต่เต้าอย่างเลือดเย็น และแจ็คนิโคลสันที่ปลดปล่อยความบ้าคลั่งในบทหัวหน้าแก๊งมาเฟีย การปะทะกันของสามคนนี้คือสิ่งทำให้หนังนั้นทรงพลังมาก แม้ว่าแฟร์เดนตายของสองคนสองคมเนี่ยอาจจะยังรักความนิ่งและความลุ่มลึกของต้นฉบับมากกว่า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า The Departed เนี่ยคือผลงาน masterpiece ในแบบของตัวเอง ที่ยอดเยี่ยมจนคว้ารางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยนะ นี่แหละคือผลงานรีเมคที่เทียบเท่าอย่างแท้จริงนะครับ Scarface หนังที่กลายเป็นไอคอนของวัฒนธรรมป๊อป หนังที่สร้างภาพจำของเจ้าพ่อสุดเหี้ยม ที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลกภาพยนตร์ และผมเชื่อว่า 90%ของคนที่เคยดูหนังเรื่องนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอเนี่ยมันคือหนังรีเมค ใช่แล้ว Scarface ที่มีอัลปาชิโนตะโกนว่า Say hello to my little friends มันเนี่ยเป็นหนังรีเมค ต้นฉบับเนี่ยคือหนังแก๊งสเตอร์ขาวดำสุดคลาสสิกปี 1932 นู่นเลยนะครับ ที่รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงของอัลคาโปน แต่สิ่งที่ผู้กำกับไบรอันเดอพาลมาและคนเขียนบทอย่างโอลิเวอร์สโตนทำในปี 1983 นั้นไม่ใช่การรีเมค แต่มันคือการปฏิวัติเรื่องราวทั้งหมด พวกเขาเปลี่ยนฉากจากชิคาโกยุคต้องห้าม มาเป็นเมืองไมอามี่ในยุค 80 ที่เต็มไปด้วยแสงสีและยาเสพติด เปลี่ยนตัวเอกจากแก๊งสเตอร์อิตาเลียนมาเป็นโทนี่มอนทาน่าผู้อพยพชาวคิวบาที่ทะเยอทะยานอย่างไร้ขีดจำกัด เขาพร้อมที่จะเหยียบทุกอย่างเพื่อไปถึงจุดสูงสุด และที่สำคัญนี่คือการแสดงระดับปล่อยของของอัลปาชิโนเลยนะครับ อัลปาชิโนได้สร้างโทนี่มอนทาน่าให้กลายเป็นตัวละครที่ทั้งน่ารังเกียจและน่าหลงใหลในเวลาเดียวกัน ความบ้าคลั่ง ความโลภ และคำพูดติดปากของเขามาทรงพลังจะลบภาพจำของต้นฉบับไปจนหมดสิ้น และกลายเป็นภาพแทนของ American Dream ในเงามืด ด้วยสไตล์จัดจ้าน ความรุนแรงแบบถึงลูกถึงคน และการแสดงที่โลกต้องจดจำ Scarface ไม่ได้เป็นแค่หนังรีเมคที่โดดเด่นกว่า แต่มันได้สร้างตำนานบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่ และส่งอิทธิพลกว่าต้นฉบับหลายร้อยเท่าตัว The Fly และอันนี้ขอเตือนเลยว่าใครที่กำลังกินข้าวอยู่อาจต้องวางช้อนกันหน่อยนะครับ เพราะนี่คือหนังรีเมคที่ยกระดับความสยอง ไปสู่จุดที่เรียกว่างานศิลปะก็ได้เลยนะครับ โดย The Fly ต้นฉบับปี 1958 เนี่ยเป็นหนังไซไฟสยองขวัญที่ดังมากยุคนั้น เพราะเรื่องนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองเครื่องย้ายมวลสารแล้วเกิดอุบัติเหตุมีแมลงวันติดเข้าไปด้วย ทำให้ร่างกายเขากลายพันธุ์ ไอเดียมันก็เจ๋งมากในยุคนั้น แต่พอมาถึงมือของปรมาจารย์แห่งหนังสยองขวัญแนว body horror หรือความสยองขวัญที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างเดวิดโครเนนเบิร์กในปี 1986 เขาไม่ได้แค่รีเมค แต่เขาเจาะลึกลงไปในแก่นของความน่าสะพรึงกลัวเต็มขั้น The Fly ของโครเนนเบิร์กนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่กลายเป็นแมลงวัน แต่มันคือโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าและน่าขยะแขยงไปพร้อมๆกัน เราได้เห็นการเสื่อมสลายของตัวละครที่เรารู้สึกผูกพันไปทีละนิด จากนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะผู้มีเสน่ห์กลายเป็นอสุรกายที่น่าสังเวช และจุดที่ทำให้เวอร์ชันนี้เหนือกว่าต้นฉบับอย่างสิ้นเชิง คือเทคนิคพิเศษนะครับ นี่คือยุคที่ก่อนจะมี CGI ทุกอย่างที่คุณเห็นคือการแต่งหน้าหุ่นกลไก และเอฟเฟกต์ที่ทำด้วยมือทั้งหมด มาสมจริงจนน่าคลื่นไส้ทำให้การเปลี่ยนร่างของเจฟโกลบลูมเนี่ยมันดูเจ็บปวดและก็น่ากลัวจริงๆ The Fly 1986 จึงเป็นมากกว่าหนังสยองขวัญ แต่มันคือการสำรวจธีมเรื่องความรัก การสูญเสีย และความน่ากลัวของการที่ร่างกายทรยศต่อเราเอง เป็นการรีเมคที่ลึกซึ้งและน่าจดจำกว่าเวอร์ชันต้นฉบับแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ Dune นี่คือหนังที่พิสูจน์เห็นว่าบางครั้ง การรอคอยที่ยาวนานและการมาถึงของคนที่ใช่ ก็สามารถทำให้โปรเจกต์ที่เคยถูกมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างสง่างาม นี่คือ Dune มหากาพย์นิยายไซไฟของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นโปรเจกต์ปราบเซียน เพราะโลกของมันซับซ้อนมาก ทั้งการเมือง ศาสนา ปรัชญา ระบบนิเวศ คือมันยิ่งใหญ่เกินกว่าจะยัดลงในหนังเรื่องเดียวได้ เวอร์ชัน1984 ของผู้กำกับระดับตำนานอย่างเดวิดลินช์เนี่ยเขาก็พยายามเลยนะครับ มันกลายเป็นหนังคัลต์คลาสสิกที่มีแฟนคลับเฉพาะกลุ่ม แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเล่าเรื่องสับสน เร่งรีบ และตัดทอนรายละเอียดสำคัญไปเยอะมาก จนแม้แต่ผู้กำกับเองเนี่ยก็ยังไม่ชอบผลงานตัวเองเลย แล้ว 37 ปีต่อมา ผู้กำกับเดนีวิลเนิฟก็ได้ทำในสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ก็สร้าง Dune ที่สมศักดิ์ศรีของนิยายต้นฉบับขึ้นมาได้สำเร็จ สิ่งที่วิลเนิฟทำได้อย่างชาญฉลาดก็คือ เขาไม่เร่งรีบนะครับ เขาตัดสินใจแบ่งครึ่งหนึ่งของหนังสือเล่มแรก เพื่อสร้างเป็นหนังทั้งสองภาคทำให้เขามีเวลาการปูเรื่องราว แนะนำตัวละคร และสร้างโลกของ Dune ให้ผู้ชมนั้นค่อยๆซึมซับ และทำความเข้าใจได้อย่างมีชั้นเชิง และที่สำคัญที่สุดคืองานสร้าง นี่คือหนังที่ทุกองค์ประกอบนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประสบการณ์บนจอใหญ่โดยเฉพาะ งานภาพมันคือบทกวีที่งดงามและน่าเกรงขาม งานออกแบบโปรดักชันที่ทำให้โลกอนาคตนั้นดูสมจริงและจับต้องได้ และแน่นอนดนตรีประกอบฮันซิมเมอร์ที่มันกระหึ่มจนเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในดาวอาราคิสจริงๆ Dune ไม่ใช่แค่การรีเมคที่ดีกว่า แต่มันคือการทำให้วิสัยทัศน์ของนิยายเป็นจริง บนจอภาพยนตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด และกลายเป็นหนังไซไฟที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบหลายปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 หนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังรีเมคที่ดีกว่าต้นฉบับ แต่มันคือหนังที่ถูกยกย่องว่าให้เป็นราชาแห่งหนังรีเมค ผลงานที่สมบูรณ์แบบจนลบภาพจำของต้นฉบับไปจนหมดสิ้น และกลายเป็นหนึ่งหนังสยองขวัญไซไฟที่ดีที่สุดตลอดกาล The Thing 1982 ในต้นฉบับ 1911 The Thing from Another World เนี่ย มันเป็นหนังไซไฟสัตว์ประหลาดที่ดีมากในยุคของมันนะ เรื่องราวของทีมนักวิทยาศาสตร์ในขั้วโลกที่ต้องสู้กับเอเลี่ยน มันเป็นหนังแนวคนสู้กับ monster ที่ดูชัดเจนมาก แต่ในปี 82 ปรมาจารย์หนังสยองขวัญจอห์นคาร์เพนเตอร์ได้หยิบเอาคอนเซปต์นี้มาและเปลี่ยนมันไปตลอดกาล คาร์เพนเตอร์ ไม่ได้สร้างหนังคนสู้กับ monster แต่เขาสร้างหนังที่ monster อาจจะเป็นใครก็ได้ในหมู่พวกเรา The Thing ของคาร์เพนเตอร์ คือหนังสยองขวัญจิตวิทยาสุดขั้วที่เล่นกับความหวาดระแวง สัตว์ประหลาดเขาสามารถลอกเลียนแบบสิ่งมีชีวิตอื่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ไม่มีใครไว้ใจใครได้อีกต่อไป เพื่อนที่คุณคุยเมื่อกี้ อาจจะไม่ใช่เพื่อนคุณแล้วก็ได้ บรรยากาศของหนังทั้งหนาวเหน็บ โดดเดี่ยว และบีบคั้นหัวใจจนถึงขีดสุด แต่ที่สำคัญที่สุด จุดที่ทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นตำนาน คือ practical effect นะครับ ลืม CG ไปได้เลย ทุกความน่าขยะแขยงที่คุณเห็น ทั้งหัวที่งอกขาแมงมุมออกมา หรือซี่โครงที่อ้าออกมากินคน ทั้งหมดนี้คือหุ่นกลไกและ Special Effect ที่ทำด้วยมือล้วนๆมาสร้างสรรค์น่าสยดสยองและล้ำยุคจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังดูน่าทึ่งอยู่เสมอ The Thing คือบทเรียนที่สมบูรณ์แบบของการรีเมค มันหยิบเอาแก่นที่ดีของต้นฉบับมา และขยายความมันไปในทิศทางใหม่ที่ลึกซึ้งและน่ากลัวกว่าเดิมหลายร้อยเท่า มันไม่ใช่แค่หนังที่ดีกว่า แต่มันคือหนัง masterpiece ที่ไร้ที่ติเลยนะครับ อันนี้คือทั้งหมดของ 10 อันดับหนังรีเมคที่ทำได้เทียบเท่าหรือดีกว่าต้นฉบับ และท่านผู้ชมล่ะ มีหนังรีเมคเรื่องไหน ที่จะออกมายอดเยี่ยม แต่ไม่อยู่ใน list นี้ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ